เปิดใจแต่ลนนะยัง
ยังบ่มีจริงใจ
แม่นยังมีแต่มาถามเท่าใดก็ยังล้มลมกันไปก่อน
อืมก็ก็ก็สิประมาณว่าน้องเพิ่นนี่ก็สิเบิ่งคนเบิ่งเบิ่งไปก่อน
อืม
แม่น
ก็ถามว่าน้องเลือกบ่ก็เลือกบ่ซะนะ
ก็
ก็ต้องเลือกคนใดคนหนึ่งเนี่ยเนาะ
เลือกอยู่ <laughs>
<laughs> ลมกันแต่เฮิงบ่เลือก
แม่น
ผู้ใดผู้หนึ่งก็
เฮาก็เบิ่ง
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องพังลาวพังไทยต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้วเลยกลับมาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้กลับมาเฮือนของสาวบุญมีเพิ่นเด้อเน้องพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ มานำสาวตาเพิ่นเพราะว่ามีผู้ใหญ่ทั้งสาวบุญตาเพิ่นเนาะได้ผ่านขึ้นมาให้ทั้งสาวบุญตาหรือว่ามามอบให้ทั้งสาวบุญมีเพิ่น หรือว่าซอยเรือ ทั้งน้องเพิ่น อ่าพอได้ให้ทั้งน้องเพิ่นเนาะจ้างคนเกี่ยวข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวจังใดเฮาก็เข้าไป ทักทายสบายดีกับทั้งน้องบุญมีเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะแต่ตอนนี้ก็เงียบเงียบพ่อแม่พี่น้องนอนยังบ่ตื่นบ่หรือว่าจังใดเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมพร้อมกันเนาะ โดย ไปสาวตา
โดย เจ้าเคยมาเจ้าก็ย่างก่อน <laughs> แม่นแต่ว่าอยู่หรือบ่อยู่เนาะ
คือเงียบแท้น้องเพิ่น ตื่นแล้วบ่หรือว่าจังไรยันเพิ่นเมื่อยเกี่ยวข้าว
ไปเข้าไปเบิ่งพร้อมๆกันพี่น้องเลย
ไป นี่ก็เฮือนสาวบุญมีเพิ่น
อืมทางเฮาก็ถือว่ามาแต่เช้าเนาะยันน้องเพิ่นพาไปให้ไปนาหั้นนะ
แม่นเกี่ยวข้าวก็ยังบ่ทันแล้วเนาะ
แม่นเกี่ยวข้าวก็บ่ทันได้แล้วดอกเนาะเพราะว่า
อืม
ทุกคนหาก็เริ่มหั้นนะ
บ่ได้ให้น้องออกมานอกบ่
เพิ่นมานอกเนาะมันคือสิมืดอยู่ทางในเนาะ
แม่นแม่น
ทางน้องเพิ่นก็ได้ออกมาแล้วอ่ะสบายดีละ
สบายดี
จบผู้งามคือว่าไปไปนั่งนั่งอยู่นี่ก็ได้
<laughs> ติดมันจ้ะ
อืม
ใส่กระติดแล้ว
ติดรถบนไหนก็ได้ระวังมันระเบิดต่ำ
<laughs> ยังบ่ทันได้ว่าเกี่ยวข้าวอะ
ยังหากะเกี่ยวประมาณสี่ห้ามื้อนี่ก็วานนี้ก็บ่ได้เกี่ยวซ้ำโดย
อืม โอ้
เป็นยังนะ
หยุดย้านฝนตกนี่แหละ
ยันฝนตก
อืมพายุเข้าเนาะ
แม่น
อืม
แม่น
ก็ย่านแน่เพราะว่าคนบ่ทันก็โอ้เฮ็ดเป็นพรใช่บ่
แม่นเป็นพร
เออ
เกี่ยวจากคนนะ
เกี่ยวแต่กับแม่แล้วยังบ่ได้จ้างเขาเจ้า
อืมยังบ่จ้างบ่
อืม
โดย
อืมโดยค่าจ้างก็วันหนึ่งก็ วันละแสนพุ่นแหล้วเนาะ
โดย
อืมโดยโดย
ปรับขึ้นเลยเนาะทางใดก็ปรับขึ้นเลย
แม่นเพราะว่ามันก็
ตามเรตเงิน
แสนหนึ่งก็บ่ฮอดสองร้อยซ้ำเนาะคันสิ
อืม
แม่นแม่น
ว่าเงินไทยอะนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือว่าทางน้องเพิ่นเจ้าก็อยากจ้างอยู่บ่
โดย โดยอยากจ้างอยู่
โอ้
อยากแล้วไวเนาะ
แม่น
พอดีแล้วซะเนาะทางอ้ายใหญ่ใจดีเฮาอยู่ฝั่งไทยพุ่นแหละเพิ่นก็ว่าเห็นเจ้าที่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
แม่น
อยากจะซอยน้องเพิ่นว่าซั่น
แล้วไวๆเนาะ
แน่น้ำจิตน้ำใจก็เป็นเงินก็โอ้ สองพันบาทบ้านเฮาก็ตกไปล้านปลาย
โดย
อืมก็ได้อยู่สิบกว่าคนบ่ได้
แม่น
แม่น
เนาะนาง
โดย
อืมสิบกว่าคนก็โอ้ถ้าว่าเกี่ยวมือหนึงนี่ถ้ามันแดดมันหยังนี่ได้หลายเติบเลยเนาะ
แม่น
อืม
มื้อนี้เกี่ยวบ่ซะมื้อ
มื้อนี้คือ
หยุดเลยบ่
คือสิแบบ แม่น
หยุดก่อนเพราะว่าเขาเจ้าว่าฮอดวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ
แม่น โดย
อืมหน้าไก่บ่นาน่ะ
ไกล
อืม บ่เคยเห็นหน้าเพิ่นเนาะสาวบัว
ทางรถฮอดแล้วบ่
ทางรถฮอดก็แบบมันสิโค้งไกลหั้นนะไปยากแน่
อืม
อืมไปยากเนาะ
แม่น
ก็คือย่างไป
แม่น ย่างลัดทุ่งนาอิหยัง
อืมน้องน้องบุญมีอายุเท่าไหร่ก็
แถวสาม
อืมแค่สามปีเนาะเออเด้อ
แล้วสามปี กำลังอ้อๆสาวขึ้นใหม่
<laughs> โสดเนาะออกแล้วว่าจากอันนั้นจ้ะว่าเฮ็ดงานโรงงาน
ออกแล้ว
อืมเป็นแนวใดนะ
อืมครึ่งเดือนแล้วแบบว่า เมื่อยอิหยังก็แม่นแล้วก็ออกมาแบบเฮ็ดเวียกช่วยแม่อิหยังหั้นแหละ
โอ้บ่มีผู้เกี่ยวข้าวซอย
บ่มีแม่ แม่น
โดย
ช่วงนั้นก็เพิ่นเป็นไข้แน่เนาะเป็นไข้
แม่นเป็น
อืม
เป็นหวัดเป็นไอ
ไข้แล้วก็ลาครึ่งเดือนแล้วก็แบบ ดนหั้นนะ
โดนไปแล้วก็กลับไปอายหมู่บ่
แม่น แม่น
<laughs> คล้ายๆนักเรียนเนาะอืมก็เลยตัดสินใจออกมา
โดย
แล้วเจ้าสิออกมาแล้วเขาแล้วน้ำสิเฮ็ดแนวใดสับไปหาเงินทางใดบาด
ก็อยู่บ้านนี่แหละ บ่ได้ไปทางใด
อืม บ่ได้คิดอยากไปไทยบ่
ก็คิดอยู่
อืมต้องไปไทยก็ต้องเฮ็ดบัตรเฮ็ดหยังบ่ได้เคยมีบ่
แม่น
เคยมีบ่
พาสปอร์ตเคยมีนะบ่
บ่ บ่เคยเฮ็ด
อืม อื
แบบบ่เคยไปจักเทื่อ
อืม
ม
หั้นนะ
โดยโดย
ถ้าว่าเฮ็ดก็ต้องเริ่มใหม่
แม่น
รออีกรอไปรอมาฮอดยามเฮ็ดนาอีก
แม่น
อันนี้ก็นัดกันแล้วพี่น้องจะได้เห็นเนาะทางสาวบัวเพิ่นโทรหาให้เพราะว่าอ่าทางเฮากับเฟซน้องเพิ่นก็เคยมีอยู่แต่ว่ามันหามันหลายโพด
แม่น แม่นทั้ง
โดย
ก็เลยเพิ่นก็เลยโทรมาว่าเอ้านัดกันแม่น
ทั้งน้องเพิ่นก็ นอนนาแน่เนาะ
แม่น นอนนา
แม่น
คือว่าแหละนาไกล
ถ้าว่าหาอยู่เฮือนก็เปิดไฟนี่คือไฟอิหยังซั่นล่ะคือว่าหุงอยู่
เปิดไฟนี่บ่
แม่น
แบบบางเทื่อก็เอื้อยอิหยังหั้นแหละเขาเปิดให้บางมื้อแม่น
โอ้เอ่ยมาบ่อืมก็อ้าวไฟมีอยู่ก็คือสิมีแหละบ่มีบ่ได้มีเนาะมื้อนั้นเนาะก็เลยว่า
อืม
แม่น
เอาเป็นมื้อหน้านัดกันเอาว่ะ
แต่บ่นั้นก็คือบ่ได้เจอกับน้องเพิ่น
แม่นแม่น
โดย
บ่ว่าหลายเนาะจะบ่เฮ็ดน้องเพิ่นพาไปให้ไปหน้าเนาะ
แม่น
สิมอบเงินให้น้องเพิ่น
ไปค้นข้าว
อันนั้นล่ะ
โดย
ได้
โดย
สองพันบาท
ใจเด้อ
โดย
โดยก็มีแต่ว่าให้น้องเพิ่นขอขอบคุณขอบคุณทางอ้ายเฮาเนาะ
โดยก็ ขอขอบใจเนาะแบบให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะ
มาให้เพิ่น
ให้เพิ่นแบบเฮ็ดสิ่งใดก็แบบ
เบิดจ้ะ
ให้ ก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะแบบอ้ายรักอิหยังนี่แหละเพิ่น
โดย
เอฟ ซี อิหยังที่ฝากเงินมาให้น้องเกี่ยวข้าวเนาะก็ขอขอบใจเพิ่นหลายๆขอขอบใจเพิ่นหลายๆแล้วก็แบบให้เพิ่นแบบ
เพิ่น ที่เอ็นดูเมตตาน้องเพิ่นเนาะ
แม่นเอ็นดูเมตตา ให้เพิ่นแบบอยู่ดีมีแรงแบบร่ำรวยกว่าเก่า
โดย
โดย
เพิ่นเว่าบ่ค่อยเก่งอ่ะบ่เป็นหยังดอกขอแต่อยู่ดีมีแฮงเนาะ
แม่นเว้าบ่ค่อยเก่งโดย โดย
ร่ำรวยกะสุดเท่านั้นแหละเนาะสาวบัว
โดย
แม่น
<laughs> ร่ำรวยเงินทองแล้วก็อ่าคิดสิ่งใดขอให้เพิ่นประสบความสำเร็จเนาะถ้าเพิ่นให้เฮามาส่ำนี้ก็กลับไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเนาะนางเนาะ
โดย โดยแม่น
โดย <laughs> ก็คือเพิ่นก็บ่ออกสื่อประสงค์งามมานะน้องล่ะ <laughs> อยากซอยน้องเพิ่นว่าซั่นดีใจบ่
โดย โดยดีใจ
<laughs> ในลายเพิ่มแฮงเฮาได้เด้เนาะน้องล่ะ
แม่น
อืมโดยมื้อนี้มานอนเฮือนกับไผนี่
ผู้เดียว
เอ้าหลานบ่ได้มานำบ่
อืม
บ่
แม่นอนอยู่ใช่จ้ะ
นอนอยู่นาหั้นแหละ
อืมนอนกับหลานน้อย
อืม
แม่นกับหลานน้อย
โดยโดย
อืมเอื้อยมานอนอยู่เฮือนอยู่บ่
แม่นบางมื้อก็นอน บางมื้อก็เพิ่นก็บ่ได้นอน
อื
อืม
มโดย <laughs> อ่าเนาะเฮือนชานเพิ่นก็ไผอยู่นำแม่ซะเจ้าบ่
แม่น
อืมมีพี่น้องจักคนก็ถึงเจ้า
ประมาณสี่ห้าคนรวมทั้งน้องเองหั้นแหละ
อืม โดยโดยเอาเก็บไว้เงินน่ะสิลืมซะเนาะข้อยเอาเมื่อเด้
แม่นแม่น
<laughs>
เมื่อเวกกันบ่
แม่น
แบ่งปันกัน
อืมโดยแบ่งกันนะเฮาคนละครึ่งแล้วกันเพิ่นลืม <laughs> อ่าหยอกกันพี่น้องเลยเนาะอืม
อืม
บ้านเฮาก็คือว่าหน้าเฮือนซานมันก็สิติดๆกันพี่น้องเลยเนาะ
แม่น
แม่น
<laughs>
คือว่าเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังแหน่เนาะ
แม่นเดี๋ยวไปทางใดก็มีแต่หัว
แต่ก่อนนี่บ่ได้เฮ็ดหัวออกทางไหลก็ได้
คันบ่เฮ็ดแบบงัวควายหมูปล่อยเนาะก็กินของปลูกของพังหั้นนะเจ้าบ่ทันมีผู้บ่าวบ่ช่วงนี้
อืม เข้า
แม่นก็มีแบบลมกันน่ะมี
โอ้แต่ว่ายังบ่ได้จริงจังบ่
แม่น
โอ้
เข้าตลาดเลยบ่มื้อนี้
เข้าตลาดหั้นบ่ ทางเมืองก่อน
<laughs> ยันว่าซื้อของกิน
ซื้อ
แม่น
ไปแล้ว
ของกินให้แม่อืม
ยันว่าไปแลกเงินแลกหยังเนาะมา
แม่น
โดย
จ้างเขาเจ้า
เกี่ยวข้าว
อืม
ก็ในร้านค้าบ้านเฮาก็ได้อยู่ดอกเนาะ
แม่น
ก็บ่ได้จ้างแล้วมื้อนี้ฝนสิตกแล้วนะ
แม่นฝนสิตก
มือใหม่แล้วเนาะ
แม่นมือใหม่พุ่นละเพราะว่าพุ่นละพี่น้องเอ้ย
อืมคนเบิดแล้วบ่ฮะ
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่พุ่น
ขนเบิดแบบเกี่ยวบ่หลายๆนะแบบเกี่ยวมื้อละน้อยกับแม่หั้นนะก็เลยแบบมื้อละ
<laughs>
อืม
ไร่มื้อละสอง
โอ้
ยันฝนตกแน่
แม่น
ข่าวข่าวว่าฝนสิตกพายุสิเข้ามา
แม่น
โดยคันซั้นเจ้าก็เฮ็ดเป็นกรรมก็ได้เนาะ
มื้อนี้ไผก็โจ๊ะเนาะ
แม่นเฮ็ดเป็นกรรมหั้นแหละบัดนี้นะเพราะว่าแบบแต่ก่อนก็แบบมันบ่ได้ตกหลายมื้อเลยเนาะก็เลยเฮ็ดเป็นพรหั้นนะ
อืม
โดย
อืม คือว่าได้ครึมๆแต่หักเงียบชะงัดเนาะบ่มีลมบ่มี
แม่น
นั่นแหละนี่แหละตัวสิตกนะ
หยังเด้ อืม
ปกติยามเช้าถ้ามื้อใดมันสิแดดมันสิลมเนาะ
แม่นแม่น
หัวลม
นะลมหนาวเด้
มื้อนี้มันแบบสิร้อนเนาะ
แม่น นี่เงียบ
แม่นเงียบ
สงัดเลย
คือพายุเข้าก็คือสิลูกสุดท้ายแล้วบ่บะ
ลูกอยู่ท้าย <laughs>
บ่แม่นลูกสุดท้ายก็เบิดเลยข้าวบ้านเฮากำลังสุกเหลืองเนาะนะ
อืม
แม่น
หลายบ่สุกหลายบ่น่าเจ้า
กำกำลังเริ่ม แม่น
อืมถ้าว่าถ้าเริ่มบัดนี้แม่นว่าแล้วเลย
แม่น แล้วเลย
ว่าเฮาโจะสองสามมื้อนี่โอ้
แม่น
สุกไวได้ข้าวเนาะข้าวคอยหันชาบัวเขาว่าบ่พอเกี่ยวเพิ่นไปเบิ่งว่าป้าโธ่
เพราะว่า เพราะว่าเฮาเป่งน้ำเด้เด้เฮาเป่งน้ำก็คือแป๊บเดียว
แม่น
แม่น
มันแดดแน่ลมแน่หั่นล่ะเนาะ
แม่น
อืม
ดีแหละเนาะมันจะงันแล้ว
มื้อนี้กินข้าวกินน้ำกับหยัง
ก็ยังทันได้กิน
ไว
ยังทันได้กิน
แม่น
ไปกินอยู่หน้าบ่จ๊ะบ่
แม่นไปกินอยู่นา
อืมเจ้าย่างมาบ่นี่
แม่น
บ่ได้นึ่งข้าวได้เนาะอยู่เรือนเนาะ
แม่นบ่ได้นึ่ง
ย่างมาเกิดสิฮอดประมาณจักลักจักกิโล
แบบย่างคำว่าย่างก็เป็นสองชั่วโมงกว่าพู้นแหละ
อ๋อชาวบัวเพิ่นหิวข้าวแล้ว
ย่างลัดทุ่ง
ทางใดเนาะ
ซื้อขนมเด้อกิน
โดย
<laughs> ไปทางเหนือพุ่นบ่
ไปทางเหนือแม่นทางเหนือแบบ
ติดบ้านพีนหมดแล้วเนาะ
ทางลัด แม่นคำว่าโค้งก็พู้นแหละ
นาเจ้า
เอ้าคือบ่ขี่รถไปลงบ่มีบ่ทางลงทาง
อืม
ก็มีอยู่ลัดทางนั้นแหละ คำว่าลงแบบว่ามาแต่ทางตะทางตลาดหั้นนะ
อืม
อืม
ไปตลาดมานะ
ดีแหละไป
โดยโดย
แม่น
เจ้าก็ไปตลาดแล้วก็ซื้อของอยู่ของกิน
<laughs>
<laughs> ลัดไปทางพุ่นเลย
แต่ว่าส่วนหลายแบบเพิ่นสิย่างเอาเนาะ
แม่น
อืม
ย่างมาแบบทางมันยากหั้นนะถ้าขี่รถนะ
แม่นอยู่
อืม
ยันลมยันหยังเนาะ
แม่น
ลมมาอยู่ในลงในป่าไว้ไผเห็นเด้มันขึ้นยากเด้เนาะ
แม่น โดย
คือว่าแหละกระเจ้ายังบ่ได้แปลงทางเนาะ
แม่นเพราะว่าฝนมันก็หากะหยุดเด้เนาะ
แม่น
แม่นผู้ใดคนแล้วเขาแล้วน้ำผู้ใดเนาะ
ยังเปื้อนอยู่ แม่นแม่น
กระเจ้าแปลงสิได้แก่เขามา
เพิ่นเปิดใจแต่โดนแล้วบ่นี่
หล่นแล้ว
โดนเติบเด้อ
จักเดือนเลยตั้งแต่เจ้าเปิดใจนำข่อย
ประมาณเดือนกว่าเนาะ
อืม
แม่นบ่
อืม
ชาวบัวบ่มาเปิดใจเจ้านะ
แม่นทำอิฐเล
ป้
<laughs>
ย
าเถอะเนาะยังบ่
เจอเพิ่นเด้เจอเพิ่นอยู่ด้านข้างก็เลย
โอ้
อ่าเลี้ยงงัวลามงัวพอดี
โดย อือฮึแต่กี้จะบ่ค่อยพ้อเพิ่นไปเฮ็ดงานเนาะ
งัวกับเจ้าหรอกเพิ่นไง
แม่น
โรงงานเนาะอืมอันนี้ก็คือสิได้พ้อดุอยู่แต่ว่าก็บ่พ้อดุคือเก่าไปหน้าได้ซะเนาะเฮาบ่จักหน้าเพิ่
แม่น
อืม
ออกนา
นเนาะ อืมอืมอืม
เปิดใจแต่ลนนะยัง
ยังบ่มีจริงใจ
แม่นยังมีแต่มาถามเท่าใดก็ยังล้มลมกันไปก่อน
อืมก็ก็ก็สิประมาณว่าน้องเพิ่นนี่ก็สิเบิ่งคนเบิ่งเบิ่งไปก่อน
แม่น
อืม
ก็ถามว่าน้องเลือกบ่ก็เลือกบ่ซะนะ
ก็
ก็ต้องเลือกคนใดคนหนึ่งเนี่ยเนาะ
เลือกอยู่ <laughs>
<laughs> ลมกันแต่เฮิงบ่เลือก
แม่น
ผู้ใดผู้หนึ่งก็ก็
เฮาก็เบิ่งใจกันไปก่อนเนาะ
เพิ่นบ่ได้อยากมาเกี่ยวข้าวช่อยบ่
เพิ่นก็อยากมาอยู่แม่น
หนุ่มๆผู้บอกผู้บ่าว
โอ้
อยากมาอยู่บ่
แม่น
อืมแต่เฮาหามไว้บ่
อืม
บ่บ่ได้ห้าม แต่เพิ่นก็มายากอิหยังหั้นแหละเนาะ
อื
อืมตั้ง
ม
หลายสิ่งหลายอย่าง
แม่น
บ่แม่นสิว่าค่าไทยต่อไทยลาวต่อลาวมันก็ จวดมือเดียวเลยเนาะนะอืม
แม่น
อืม
ต้องทำพาสปอร์ตพาสปอร์ตเพิ่นเด้ซะเนาะ
เพื่อเพิ่นเฮ็ดแล้วเฮาแล้วพอดีบ่
อืม
แม่น
อืม มื้อนี้บ่เกี่ยวแต่ว่าไปหาขุดจิโร่มีบ่จิโร่น่าจะ
แม่นมีอยู่
อืม
ใครได้ช่วงนี้เนาะ
แม่น
หาอยู่หากินไว้เวลาเฮาเกี่ยวแล้วบ่มีกับข้าวได้บัดเนาะ
อืม เก่งมาใหม่ฮ้อนๆเนาะ มื้อใดบ่ได้ลงเกี่ยวข้าวก็
แม่น
<laughs> ถ้ามื้อใดเกี่ยวข้าวบ่มีเวลาเด้
แม่นๆหน่อไม้หน่อไม้มีอยู่บ่ช่วง
เก่งหน่อไม้ก็ลนนี่
แม่นก็มีอยู่ แบบยามนี้ก็หาก็พอได้แกง
อืม อืมมื้อหน้าคันเฮาได้ข้าวได้น้ำเนาะแต่บ่
อืม
แม่น
คันไปนาเพิ่นเนาะอืมแกงหน่อไม้ร้อนๆยามเที่ยงนะ
โดย
มันก็เบิดแล้วเนาะเผื่อแล้วเกี่ยวข้าวเจ้าก็หน่อไม้เจ้าคุณแล้ว
บ่บ่แล้ว เฮาหั้นแหละแล้ว
<laughs>
เพิ่นบ่แล้วเฮาแล้วเด้ เนาะนะ
โดย
เจ้าจักบ่นาเพิ่น
อืม ก็โทรศัพท์ถามนะว่า
<laughs>
<laughs> เฮาเคยบุกหลงบุกป่าหลายแล้วเด้
ลองเบิ่งเนาะ
ทำนี่สิไปบ่ได้บ่แต่ว่า
จักเทื่อ
ก็ยังสิงงอยู่หั่นแหละก็ถามเอา ถ้าได้ไปนะแต่วันนี้คือว่านัดกันก่อนเนาะทางมันยังยากเด้
แม่น
อืม
ถ้าต่อไปก็ทางคือสิสำบายอยู่เนาะนางเนาะเจ้าเปงเนาะอืม
แม่นเขาเจ้าแปลง
เด้อเด้อ
ขี่รถไปฮอดนาเลยบ่
ฮอดเลยบ่รถ
แม่นฮอดอยู่แต่ว่าแบบมันสิโค้งไกลหั้นแหม
ซื้อน้ำเย็นๆเนาะไปฝากไปต้อน
โอ้แม่นๆเพิ่นกำลังเกี่ยวข้าวเปิดเป๊ปซี่ แจกเอ้ยเย็นๆไผได้นางเนาะ
โดย
อืมเขาเจ้าก็ต้องบอกต้องบอกทางทีมงาน
ต้น
ถ้าเขาเจ้าสิไปเกี่ยวซอยกับพี่
<laughs>
อืม
ว่าเจ้าสิเฮ็ดหยังสู่กินเนาะ
แม่น ต้มไก่บ่โอ้ยมันบ่ไก่ช่วงเคยได้กินนะบ่ช่วง
โดย บ่ยัง
มีอยู่บ่ไก่
บ่เคย มีก็บ่หลาย
โอ้มีกับบ่หลายอยู่หน้าบ่อยู่เพื่อน
แม่นอยู่นาประมาณสี่ห้าโตนี่แหละแบบ
อืม
ตายมันตายเบิดหั้นนะแบบบ่ได้
อืม
ไก่
ซื้อมาเพิ่ม
ไก่ตาพระ
โอ้ มองหันบ่
แม่น
อืมโดยโดยโดย
อืม
ก็ทางเฮาก็ บ่เว้าหลายเนาะจ้ะบัวเนาะก็มีแต่มื้อหน้ามื้อหน้ามาพบพ้อกันอีกแต่ว่า บัดนี้เฮาก็สิได้ขอตัวมาคือกันเพราะว่าเพิ่นก็สิได้ไปนา
โดย
แม่น
แม่น
มื้อนี้ยากบ่มื้อนี้
ย่างหั้นแหละ
ยังคือเก่าเนาะ
อืมมันยังยากเด้ทางเนาะ
แม่น
โดยโดยก็สิบ่รบกวนเพิ่นเนาะ เฮาสาบัว
<laughs> ยันว่าเพิ่นพาไปนาเนาะ
แม่นแม่นเพิ่นก็เข้าไปนาทางเฮาก็ สิมีเวียกไปอยู่ถ้าว่าบ่ได้เกี่ยวข้าวทางเฮาก็ไปตามเคย
แม่น
โดย
ยันบ่ได้เกี่ยวดอกมื้อนี้ยันว่าฝนตก
แม่นแม่น
แม่น
ครึ้มเด้
น้องเพิ่นบ่เกี่ยวแต่ว่าเพิ่นไปกินข้าวอยู่ไร่อยู่นาเด้เฮาก็ย้านน้องเพิ่นอยากข้าวอยากน้ำเนาะ
แม่น
เพราะว่าอยู่เฮือนบ่ได้นึ่งเนาะ
แม่น
ก็คือบ้านเฮาเนาะแต่กี้สมัยแต่กี้เฮาเป็นเสกเป็นสาวก็สิประมาณนี้แหละบ่หนึ่งข้าวได้อยู่เฮือนเนาะ
แม่น
เพราะว่าครัวอยู่นาเด้ถ้าหนึ่งบัดมันสิสวยอหยังหั้นนะอืมๆไปสาวสาวบัวเฮาก็สิได้กดตู้เด้อล่ะเด้อ
โดย โดย
อืมเกี่ยวข้าวแล้วไวๆ
ขอให้ โดย ขอบใจ
เด้อเด้ออ่ะสบายดีล่ะ
โดย สบายดี
สบายดีโดยโดย ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็แวะมาเยี่ยมยามทั้งสาวบุญมีเพิ่นเนาะก็มีผู้ใหญ่ใจดีทั้งสาวบุญตาผู้ใดเนาะได้ฝากเงินมาหรือว่า อ่ามาให้ทั้งสาวบุญตาเพิ่นได้มอบให้ทั้งน้องบุญมีเพิ่นก็ได้นัดหมายเพิ่นตั้งแต่มื้อวานนี่ผู้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าบ่นัดก็คือว่าบ่ได้เจอกับน้องเพิ่นเพราะว่าช่วงนี้ก็น้องเพิ่นเกี่ยวข้าวก็มื้อนี้ก็ทั้งน้องเพิ่นก็หยุดเนาะเพราะว่าย่านฝนตก ท้องฟ้าก็ครึมๆเนาะแต่ก็บ่มีลมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ดีใจนำมาทางน้องบุญมีเพิ่นเนาะก็ที่มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยเหลือเข้ามาหรือว่าฝากเงินให้อ่าหรือว่ามาจ้างคนเกี่ยวข้าวนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะดีอกดีใจนำเพิ่นได้หลายเนาะอ่ะจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทางน้อง บุญมีเพิ่นหรือว่าสาวบุญมีเพิ่นเนาะก็ให้เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วไวๆเนาะ เพราะว่าทั้งน้องเพิ่นก็เกี่ยวสองคนนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเกี่ยวกับแม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้เพิ่นสู้ๆเนาะอ่าจังใดก็ชาวบัวก็สิได้กลับก่อนก็ฝากติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะชาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี